สวัสดีครับสำหรับผู้ติดตามคลิปของโชคชัยไว้ใจได้นะครับ วันนี้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ รถสตาร์ทไม่ติด คือเสียบกุญแจเข้าไปแล้วจะหมุนสตาร์ทไม่มีเสียงไม่มีไฟโชว์นะครับ อาการแบบนี้ ผมบอกว่าเป็นอาการของแบตหลับคือ แบต ไม่สามารถให้กำลังไฟเข้ามาในระบบได้ นะครับ บางคนเข้าใจว่าแบตอ่อนหรือว่าไฟแบตหมดบางคนคิดว่าไดสตาร์ทเสีย ผมขอบอกเลยว่าที่เคยเจอมามันไม่ใช่ มันเป็นอาการของ อ่าขั้วแบตเตอรี่ มีคราบเกลือหรือว่าคราบอะไรมา ติดทำให้สกปรกไฟไม่สามารถเล่นผ่าน
ซึ่งเป็นอาการ ที่เกิดขึ้นน้อยมาก
เข้าไปใน ขั้วบวกขั้วลบเข้าไปในกระแสในระบบของรถได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง แกะ ขั้วทั้งสองข้างออกมา แล้วก็ทำความสะอาดในการเอากระดาษทรายถูถู ให้สะอาดให้คราบสกปรกนั้นหายไป ครับ แล้วก็เอาเข้าประกอบเข้าไปเหมือนเดิม แค่นี้แหละครับ แก้ปัญหาได้แล้ว ลองไปสตาร์ทดู ส่วนถ้าไม่มีกระดาษทรายไม่มีเครื่องมือตอนนั้น ก็หา สายพ่วงชาร์จสักเส้นหนึ่ง คีบทางด้านบวก แล้วก็ไป spark ให้ไฟแตกทางด้านลบ นะครับ ก็คือเหมือนปลุกให้แบตตื่นขึ้นมาแล้วก็ลอง เอาออกมาแล้วก็ลองไปสตาร์ทรถดูก็ติดเหมือนกัน นะครับถ้าว่า ครับอย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆ คลิปสั้นให้มีความรู้ ช่วยเหลือ กันไปในปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามี อะไรดีๆเกี่ยวกับรถเราจะมาถ่ายทอด กันในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็เป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย